จังหวัดหนองคาย ทำบุญไหว้หลวงพ่อพระใสในวันมาฆบูชา พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทำบุญไหว้หลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมืองหนองคาย เนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งทางวัดได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยวในวันมาฆบูชาที่จังหวัดหนองคายคึกคัก พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่จังหวัดหนองคายกันเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวและมาเป็นหมู่คณะ เป็นการเดินสายทำบุญและท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาววันมาฆบูชา โดยเฉพาะที่วัดโพชัยพระอารามหลวง ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธรูปที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง คึกคักตั้งแต่เช้าและตลอดทั้งวัน มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เดินทางมาไหว้หลวงพ่อพระใส ถวายสังฆทาน ทำบุญต้นโพเงินโพทอง ทำบุญถวายระฆังเงินระฆังทอง และทำบุญซื้อที่ดินให้วัด ก่อนเดินทางกลับ ยังได้เช่าบูชาหลวงพ่อพระใส เพื่อนำไปบูชา และฝากญาติพี่น้อง เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งทางวัดได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน